นี่นะครับข้าวเกรียบปากหม้อร้านสายรุ้งนะครับ Nakhon Pathom นี่ก็เมื่อกี้ผมชิมไปแล้วหนึ่งชิ้นนะครับ กล่องละสามสิบบาทมีด้านล่างด้วยข้างบนรู้สึกว่ามีห้าตัวนะครับห้าตัว ข้างล่างกี่ตัวไม่แน่ใจก็ถ้าเดาก็ประมาณคงจะห้าตัวเหมือนกันนะครับ แล้วก็มีกระเทียม มีผักนะครับมีผักชุดนี้สามสิบบาทนะครับ เดี๋ยว จะลองชิมดูว่าเป็นไง ผสมเลย มีผักกาด ก็เดี๋ยวจะชิมเป็นชิ้นที่สองนะครับร้านสายรุ้งนะครับนี่ครับ รสชาติเป็นยังไงก็แวะไปลองอุดหนุนร้านนี้ดูได้มีสายมีไฟ ประดับรถระยิบระยับนะครับเดี๋ยวผมจะลองชิม ก็ จะมีถั่ว ไม่ละเอียดมากจะแบบเป็นเม็ดๆพอประมาณ ก็ถ้าใครชอบกินถั่วลักษณะนี้ก็อร่อยดีนะครับ มี อ่า กระเทียมทอดกรอบก็ได้อีกรสชาติหนึ่ง รสรสชาติก็ กลมกล่อม มีหวานมีเค็ม จริงๆแล้วเขาต้องกินกับผักแต่ตอนนี้ ความชอบของคนไม่เหมือนกันเช่นชอบหวานมากเท่าไหร่ เค็มมากเท่าไหร่ แล้วก็เนื้อแป้งเนียนนุ่มนิ่มๆนะครับ ก็อร่อยไปอีกแบบหนึ่งครับเอาเป็นว่าแต่ละคน จะอร่อยหรือไม่ต้องลองไปชิมดูกันเองนะครับ ผ่านไปก็ แวะเวียนไปอุดหนุนร้านคุณป้าสายรุ้ง ร้านสายรุ้ง ในตัวเมืองจังหวัด Nakhon Pathom ได้ครับเนี่ยนะครับ เดี๋ยวผมจะยกใบตองขึ้นมา จะมีด้านล่างด้วยเห็นไหมครับ มีสีโกโก้ก็มีนะครับเดี๋ยวผมจะลองชิมกิน สีโกโก้นะครับมีพริกด้วยแต่ผมไม่ชอบทานพริกครับข้าวเกรียบปากหม้อ อืม ก็โอเคครับรสชาติก็ เป็นเอกลักษณ์ของร้านสายรุ้งเขานะครับ ก็ชวนไปชิมกันได้นะครับ ถูกใจไม่ถูกใจก็เล่าสู่กันฟังได้ แต่ก็อย่าลืมลองไปอุดหนุนกันดูนะครับแวะชิมได้ อืม คือจะไม่หวานจัดมากเกินหวานกำลังพอดี แล้วก็เค็มกำลังพอดี ใครชอบรสเข้มข้นมากกว่านี้ จัดจ้านอันนี้จะไม่ใช่นะครับ อยู่ในเกณฑ์แบบกำลังพอดีพอดีครับ สวัสดีครับ